สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันกับช่องยายแหล่แชลแนล ถามเฮ็ดหยังแหล่แหล่แหล่เฮ็ดหยังอยู่คะ อ่าเนี่ย แหล่กำลังเมี้ยนบ้านจ้ากำลังเมี้ยนห้อง เอ่อทำความสะอาดห้องให้เขาเจ้าเนาะมาอยู่ห้องเช่าเขาเจ้าเนาะ บาดนี้อั่น สิย้ายย้ายไปอีกบ้านหลังหนึ่ง แหล่ก็เลย เริ่มทำความสะอาด ตอนเฮาเข้ามาเนาะเฮาเฮาเช่าห้องเพิ่นเฮาเข้ามามันมันว้าวขนาดไหนน่ะ เวลาเราจะออกไปน่ะเราต้องให้มันว้าวเหมือนเดิมนะหรือใกล้เคียงมากที่สุดแหล่ก็จะถูทำความสะอาดทุกอย่างเลย พยายามที่จะให้มันว้าวเหมือนเดิมนะคะอัน ฝากไปถึงผู้ที่เขาเจ้าเช่าห้องนะคะเช่าห้องเช่าบ้านก่อนพวกเจ้าสิออกไปเนี่ย ลิโตนซาดผู้เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้แหน่บ้านก็บ่หลังละบาทเนาะ บ้านก็หลังบักใหญ่บักโต สัวเขาเจ้าสิเฮ็ดมาให้พวกเจ้าเช่าได้เนาะ พวกเจ้าก็ต้องลิโตนซาดเจ้าของห้องแน่ ก่อนสิไปบ่แม่นว่าเฮ็ดฮกอื้อคือไว้เด้ข่อยนะ ข่อยเช่าบ้านหลังใหม่อ่ะให้มันคาบเกี่ยวกันไว้เอออย่าสิว่าอั่นก็แม่นละแหละมึงมีเงินบ่แม่นดอกบ่แม่นคือความใส่ใจนิดหน่อยของเราเนาะ อัน ข่อยก็ ให้มันคาบเกี่ยวกันสิบห้ามื้อมื้อนี้วันอาทิตย์ข่อยหยุดงานข่อยก็มีเวลามาทำความสะอาด เพื่อเพื่อเวลาไว้สิบห้ามื้อไว้ไว้เก็บบ้านหลังนี้นะคะรื้อของออกไปทยอยขนของออกไปในช่วงที่เราเฮ็ดงานไปนำเฮาก็ อันนี้เฮ็ดงานไปนำแล้วก็ รื้อของทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดเช็ดโต๊ะเช็ดหยังให้เขาเจ้าให้เรียบร้อย ยามเราส่งคืนบ้านให้เขาเจ้านะคะเขาเจ้าก็สิได้ว่าเออเนาะบ่แม่นหมาอยู่ให้คนเช่าอยู่บ่แม่นหมาเด้นี่จั่งซี้แหม ถึงแหล่สิแหล่ก็ตามเด้อค่ะตอนข่อยอยู่นี่บ้านสิรกส่ำใดก็ช่างแต่ว่าหลังจาก ข่อยสิย้ายออกมันก็ต้องสะอาดก็พากัน ใส่เวลาค่ะใส่เวลานิดนึงใส่ใจบ้านให้เขาเจ้านำลิโตนสาดบ้านเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะอันผู้ใดอัน เช่าบ้านเขาเจ้าก็เกรงใจเพิ่นเด้อ เศรษฐกิจมันแฮ่งบ่ดีบาดนี้สมมุติว่าเราเฮ็ดรกก็คือไว้เฮ็ดมุ่นเฮ็ดพังไว้เบิดจั่งซี้ ผู้อื่นสิมาเช่าต่อโลดเขาเจ้าก็ต้องไปจ้างคนเนาะค่ะจ้างคนมาทำความสะอาดอีกสั่วสิแล้ว มันก็สิเทิงเสียเวลาเพิ่นเสียเงินเพิ่นพร้อม อันนี้เป็นเตียงใหญ่ บ้านหลังนี้ สามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวห้องลานจอดรถก็กว้างกว้างคักแต่ว่า ห้องนี้คือปัญหาของบ้านคือ กลิ่นบุหรี่จากข้างบ้านนะคะอันนี้คือที่เราเราเป็นปัญหาของเราเจ้าของบ้านเขาก็ถามว่าคุณมีปัญหาอะไรไหมที่คุณย้ายออกก่อนสัญญาหนึ่งปีนะคะเรายอมยอมที่จะให้เขาปรับอ่ะคุณจะปรับยังไงก็ปรับไปค่าเสียหายที่ฉันออกก่อนล่วงหน้า ก็ก็ยอมเรายอมได้แล้วเขาก็ถามว่าอ่ะคุณต้องมีปัญหาสิคุณถึงคุณถึงยอมที่จะเสียเงินตรงนี้เนาะเขาเจ้าว่าเนาะอันก็ตอนแรกก็ว่าสิบ่เว้าดอกบ่อยากให้เขาเจ้าผิดกันคนเฮาอยู่นำกันก็บ่อยากให้มันผิดกันเนาะค่ะเนาะเฮามาอยู่ชั่ววางชั่วคราวข่อยมาอยู่นี่ได้หกเดือน บ้านนี้ห้องใหญ่นี่มันเป็นห้อง master <laughs> มีห้องน้ำในตัวเราใช้ไม่ได้เราต้องย้ายไปอยู่ในห้องเล็กๆแยกกันสองห้องนิกกี้นอนกับพ่อแม่นอนห้องหนึ่งอืมบ้านนี้ก็อันยามกลางคืนน้อยหนึ่งพ่อก็ลอยมาหาแม่น้อยหนึ่งพ่อก็ต้องลอยกลับไปหาลูกอ่าลูกนอนหลับพ่อก็ลอยมาหาแม่ตื่นมายามมื้อเช้าลูกหาพ่อบ่พ้อก็เปิดประตูกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบ้านหลังนี้ก็คือเปิดประตูอยู่เบิดคืนเออก็เลยว่าคันซั้นเฮาก็ย้ายซะย้ายไปอีกหลังอื่นโดยที่สัญญาของบ้านอื่นก็น้อยกว่านี้เด้อค่ะแต่ว่าสัญญาอีกบ้านหลังนึงอ่ะค่าเช่ามันก็ถูกกว่ากันแล้วก็เราสัญญาเหมือนกันปีนึงแต่เราก็บอกไว้เหมือนกันว่าถ้าเราอยู่แล้วมีปัญหารอบด้านข้างบ้านตีกันแมวกัดกันหมากัดกันจั่งซี้ข่อยอยู่บ่ได้ข่อยก็สิออกก่อนโดยการยอมยอมเสียค่าปรับให้เขาปรับเลยเราไม่ว่าแต่ว่าถ้าเราอยู่ไม่ได้ก็อย่าทนอุดอู้เนาะเพราะว่าหยังเฮาเช่าเพิ่นอยู่เด้เฮาเช่าเพิ่นอยู่บาดนี้อันก็อยากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่พร้อมที่สิมีพลังงานที่สิไปเฮ็ดงานต่อไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่มีหยังดอกคลิปนี้บ่มีหยังมาเว้าให้ฟังแต่ว่ายามพวกเจ้าสิย้ายบ้านหนีน่ะกรุณาอย่าทิ้งของห่างๆรกๆไว้ให้เขาเมี้ยนเสียเวลาแหน่นิดนึงเสียให้ให้เวลากับบ้านแหน่อย่างน้อยก็เคารพเคารพเจ้าของเก่าเขาแหน่เนาะเนาะบ่มีหยังหลายค่ะวันนี้สวัสดีค่ะแค่นี้แหละเอาไปใส่ละ